บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดง อนิจจสัญญา ความกำหนดหมายว่า ไม่เที่ยง อนัตตสัญญา ความสำความกำหนดหมายว่าเป็นอนัตตา มิใช่ตัวตน จักแสดงต่อไป อีกสองข้อ คืออสุภสัญญา ความกำหนดหมาย ว่าไม่งาม อาทีนมะอาทีนวสัญญา ความกำหนดหมาย ว่ามีโทษทุกข์ อสุภสัญญา ความกำหนดหมาย ว่าไม่งามนั่น ตรัสสอน ให้พิจารณากายนี้ เบื้องบน แต่พื้นเท้าขึ้นมา เบื้องต่ำ แต่ปลายผมลงไป มีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ ว่าเต็มไป ด้วย สิ่งไม่สะอาด มีประการต่างๆ คือเกสาผม โลมาขน นขาเล็บ ดันตาฟัน ตะโจหนัง มังสังเนื้อ นหารูเอ็น อัฐิกระดูก อัฐิมินยัง เยื่อในกระดูก วักกังไต หะเดยังหัวใจ ยะกนังตับ กิโลมะกังพังผืด ปิหะกังม้าม ปะผาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะกุนังสายรัดไส้ อุดริยังอาหารใหม่ กรีสังอาหารเก่า ปิดตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุบโบ น้ำหนองน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโดน้ำเหงื่อ เมโดมันข้น อัสสุน้ำตา วสามันเหลว เคโลน้ำลาย สิงคานิกาน้ำมูก ละสิกาไขข้อ มุตตังมูด รวมเป็นสามสิบเอ็ดประการ แต่ที่มักจะเรียกกันว่า อาการสามสิบสอง ก็เติมเข้าอีกหนึ่ง คือมัทธเกมัทธลุงกัง ขมอง ในขมองศีรษะ ท่านให้เติมต่อจาก กรีสังอาหารเก่า คือเมื่อถึงกรีสังอาหารเก่า ก็เติมมัทธเกมัทธลุงกัง ขมองในขมองศีรษะเข้า ต่อท้าย อาการ ที่นับว่า เป็นปฐวีธาตุธาตุดิน แล้วจึงเริ่ม อาการที่เป็นอาโปธาตุธาตุน้ำ ว่าปิดตังน้ำดีเป็นต้นไป เมื่อเติม ขมองในขมองศีรษะเข้าอีกหนึ่ง ก็เป็นอาการสามสิบสอง ดังที่พูดกัน ว่าอาการสามสิบสอง และแม้ไม่เติม ข้อนี้เข้า ก็สรุป ข้อนี้ เข้าใน อัตถิมินยัง เยื่อในกระดูก โดยถือว่า มัทธเกมัทธลุงกัง ขมองในขมองศีรษะนั้น ก็นับว่า เป็นอัตถิมินยัง เยื่อในกระดูก อย่างหนึ่ง เพราะว่า ตั้งอยู่ ใน กระดูกกระโหลกศีรษะ ใน ชั้นเดิม ก็มักแสดง อาการสามสิบเอ็ด ไม่มีมัทธเกมัทธลุงกัง ก็น่าพิจารณาเห็นว่า ไม่ใช่เพราะแพทย์โบราณนั้น ไม่เคยพบ มันสมอง ในขมองศีรษะ เพราะมันสมองในสมองศีรษะนั้นเป็นก้อนโต แพทย์โบราณก็จะต้องเคยพบเคยเห็น แต่ว่า คงจะเข้าใจ ว่าเป็นเยื่อในกระดูกอย่างหนึ่ง เพราะอยู่ในกระโหลกศีรษะ ดังกล่าว จึงได้ไม่แยกออกต่างหาก นับว่า เป็นอัฐิมินยังเยื่อในกระดูกไปด้วยทีเดียว ต่อมาในภายหลัง จึงได้ แยกออกต่างหาก เติมเข้าอีกหนึ่ง ซึ่งมีปรากฏ ในพระสูตร บางพระสูตร และเมื่อเติมเข้าอีกหนึ่ง ก็เป็นอาการสามสิบสอง เราทั้งหลาย มักจะ จำกันได้ว่าอาการสามสิบสองโดยมาก แต่ว่าเวลาที่สวด หรือพิจารณากันโดยมากนั้น ก็เพียงอาการสามสิบเอ็ด ซึ่งมีอยู่ในพระสูตรโดยมากเท่านั้น อสุภสัญญา ความกำหนดหมายว่าไม่งาม ก็พิจารณา กายนี้นี้เอง ว่าไม่งาม โดยพิจารณา แยกออก เป็นอาการทั้งหลาย ดังที่กล่าวมานี้ ย่อมจะ ปรากฏ ว่ากายนี้ เป็นสิ่งปฏิกูลไม่สะอาด เพราะฉะนั้น จึงต้องมีการอาบน้ำชำระกายกันอยู่ หนึ่งนิด ก็เป็นการชำระผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น นี้เอง แต่ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้สะอาดตลอดไปได้ เพราะเป็นสิ่งที่ไม่สะอาด อยู่โดยธรรมชาติ และ เมื่อพิจารณารวมๆยังไม่ชัด ก็แยกออกไปอีก โดยสี โดยสันฐาน โดยกลิ่น โดยที่เกิด และโดยที่อยู่ เพ่งดูสี เพ่งดูสันฐานคือสวดทรง ของผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ก็ย่อมจะปรากฏว่า เป็นสิ่งที่ไม่งาม เพ่งดูกลิ่น ก็ย่อมจะปรากฏว่า เป็นกลิ่นที่ไม่ดี เพ่งโดยที่เกิด ที่อยู่ ก็ย่อมจะปรากฏว่า ล้วนเกิดอยู่กับบุพโพโลหิตเป็นต้น อันล้วนเป็นของที่ไม่สะอาด เพราะฉะนั้น จึงเป็นสิ่งที่ไม่สะอาดอยู่โดยธรรมชาติ เมื่อไม่สะอาด โดยอาการทั้งปวงเหล่านี้ จึงเป็นสิ่งที่ไม่งดงาม การหัดพิจารณาดังนี้ เรียกว่า อสุภสัญญา ความกำหนดหมายว่า ไม่งาม นับเป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่ อาทีนมสัญญา ความกำหนดหมาย ว่ามีโทษทุกข์ ตรัสสอนในพิจารณา ว่า มีอาพาธ คือ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่บังเกิดขึ้นแก่กายนี้ มากมาย เป็นต้นว่า โรคเกี่ยวแก่ตา หู จมูก ลิ้นกาย โดยปรากฏเป็นโรคนานาชนิด ตลอดจนถึง เป็นโรค เกี่ยวแก่ จะต้องพบกับ หนาวร้อน หิวกระหายเป็นต้น อยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น กายนี้จึงเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บ อันเป็นอาพาธเครื่องที่เบียดเบียนเสียดแทง อยู่เนืองนิด และแม้จะ เป็นที่เข้าใจว่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้น บังเกิดขึ้นเป็นบางคราวบางบางครั้งบางคราว ในเมื่อร่างกาย แข็งแรง ก็ไม่ ปรากฏ ว่าเป็นความเจ็บป่วยอะไร แต่ถ้าพิจารณาอย่างละเอียดแล้ว ก็จะเห็นว่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั้น มีประจำอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่างเว้น เป็นต้นว่า อาการที่เสียดแทง เบียดเบียน อันเรียกว่าอาพาธก็แปลว่า เครื่องเบียดเบียน เรียกว่าโรค ก็แปลว่าเครื่องเสียดแทง ย่อมมีอยู่เป็นประจำ เป็นต้นว่าต้องพบกับหนาวต้องพบกับร้อน ต้องพบกับหิวกระหาย อยู่เป็นประจำ เพราะฉะนั้น โรคอาพาธต่างๆจึงมีอยู่เป็นประจำ ความกำหนดพิจารณา ให้เห็นว่ากายนี้เต็มไปด้วยโรคอาพาธ นานาชนิด เบียดเบียนเสียดเสียดแทงอยู่เป็นประจำดังนี้ เรียกว่าอาทีนวสัญญา ความกำหนดหมาย ว่า มี โทษทุกข์ คืออาพาธโรคภัยเบียดเบียน ดังนี้ สัญญาทั้งสี่ข้อนี้ เกี่ยวแก่ ขันธ์อายตนะธาตุ ซึ่ง รวมเข้า เป็นกายและใจอันนี้ประกอบกัน คือก้อนกายใจอันนี้ ของแต่ละบุคคลนั้น รวมกันอยู่ เป็นก้อน เป็นที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา ดัง คำที่ว่า เป็นที่ยึดถือว่า เอตังมะมะ นี่เป็นของเรา เอโซหมัสมิ เราเป็นนี่ เอโซเมอัตตา นี่เป็นอัตตาตัวตนของเรา เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าอุปาทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ยึดถือ และก็อาจจะเรียกว่า เป็นอุปาทานะ อายตนะ อายตนะเป็นที่ยึดถือ อุปาทานธาตุ ธาตุเป็นที่ยึดถือ ดังนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น จึงได้เกิด สักกายทิฏฐิ ความเห็นยึดถือว่ากายของเรา และ มี ข้ออื่นๆติดตามกันไปเป็นทิวแถว เป็นต้นว่า วิจิกิจฉาความเคลือบแคลงสงสัย ศีลพัตปรามาสความยึดถือในศีลและพรตเป็นต้น อันเป็นสัญญชน์เครื่องผูกใจทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ จึงเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ทั้งหลาย ซึ่งบุคคลทุกๆคนประสบอยู่ ทั้ง เป็นที่ตั้ง แห่งบรรดากิเลสทั้งหลาย เป็นต้นว่า กิเลสกองราคะโทสะโมหะ หรือกิเลสกองโลภโกรธหลง หรือกิเลส กองตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยากต่างๆนำให้ ก่อกรรม คือการงานที่กระทำออกไปด้วยความจงใจทางกายทางวาจาทางใจ ทั้งที่ เป็นอกุศลกรรม กรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย เป็นบาปเป็นทุจริตทั้งหลาย และเมื่อแสดงอย่างละเอียด ก็ตลอดถึงกุศลกรรมทั้งหลายด้วย เหมือนกัน แต่ว่าเป็นไปเพื่อความ ก่อชาติภพ ก่อทุกข์ ให้ยืดยาวออกไป เมื่อเป็นดังนี้ จึงได้ตรัสสอน ให้พิจารณากายนี้ ที่รวมกันอยู่เป็นก้อนนี้ ว่าอันที่จริงนั้น ไม่ใช่เป็นก้อนเป็นแท่งอันเดียว แต่ว่าแยกออกได้ เป็นขันธ์ห้า คือเป็นกองทั้งห้า คือส่วนที่ เป็นรูป ก็รวมกันเข้าเป็นรูปประขันธ์กองรูป ส่วนที่เป็นเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ก็รวมกันเข้าเป็นกองเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็เป็นขันธ์ห้าคือห้ากองอันที่จริงนั่นแยกออกได้ห้ากอง ย่อลงเข้าก็เป็นสองกอง พึงเป็นรูปขันธ์กับนามขันธ์ รูปก็เป็นกองรูป คงตัว แต่ว่า กองเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรวมเข้าเป็นหนึ่งก็เป็นนามขันธ์กองนาม ก็เป็นรูปนาม ดังที่เรียกว่านามรูป อีกอย่างหนึ่ง แยกออกเป็นอายตนะภายในภายนอกหก ที่ประจวบกันอยู่ คือตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายและโผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้องมโนคือใจ และธรรมะคือเรื่องราวก็เรื่องของรูปเสียงเป็นต้นเหล่านั้นนั่นแหละที่ประสบพบผ่านมาแล้ว ก็เป็นอายตนะ อีกอย่างหนึ่งก็แยกออกได้เป็นธาตุสิบแปด กล่าวคือ ก็อายตนะภายในหกภายนอกหก และวิญญาณอีกหก ก็เป็นธาตุสิบแปด คือมาเรียกว่าธาตุ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนให้ พิจารณาแยกก้อนกายใจอันนี้ออก เป็นขันธ์ห้า ในที่บางแห่ง เป็นอายตนะภายในภายนอกในที่บางแห่งเป็นธาตุสิบแปดในที่บางแห่ง แต่อันที่จริงนั่น ก็ก้อนนี้นั่นแหละ เป็นแต่เพียงว่า แยกออกเป็นขันธ์ห้าก็ได้ เป็นอายตนะภายในภายนอกหก อย่างละหกเป็นสิบสองก็ได้ แยกออกเป็นธาตุสิบแปดก็ได้ และก็ตรัสสอน ให้พิจารณาว่า อันที่จริงนั่น ไม่ใช่เป็น ของเรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่เป็นตัวตนของเรา เพราะว่า ล้วน ตกอยู่ใน อนิจจตา ความไม่เที่ยง อนัตตา ความเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน หรือว่า แสดงเป็นลักษณะทั้งสาม ก็อนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ ตัวตน แสดง ให้พิจารณา เป็นสาม ลักษณะบ้าง เป็นสองลักษณะบ้าง แม้ว่าจะแสดงเป็นสองลักษณะ ทุกขตาก็รวมอยู่ ในอนิจจตานั่นเองด้วยแล้ว เพราะฉะนั้น ก็เป็นปริยายคือทางที่ทรงแสดงสั่งสอนอย่างนั้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้น ในสัญญาสิบนี้ จึงตรัสสอน ให้กำหนด หมาย ว่าไม่เที่ยง เป็นข้อที่หนึ่งว่าไม่ใช่อัตตาตัวตนเป็นข้อที่สอง ว่าไม่งาม เป็นข้อที่สาม ว่าเต็มไปด้วย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นข้อที่สี่ ก็เพื่อให้ เกิดปัญญา ความรู้เข้าถึงสัจจะที่เป็นตัวความจริง ของกายและใจอันนี้ ว่าอันที่จริงนั้น เป็นอนิจจะไม่เที่ยงเป็นอนัตตะไม่ใช่อัตตาตัวตน เป็น อสุภะของไม่งาม และเต็มไปด้วยโทษทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ซึ่งเป็นสัจจะคือความจริง ของกายและใจอันนี้ของชีวิตอันนี้ เมื่อเป็นดังนี้ ปัญญาที่รู้ทั่วถึงนี้เอง ย่อมเป็นเครื่องชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ จากตัณหาอุปาทาน คือความดิ้นรนทะยานอยากความยึดถือทั้งหลาย จิตก็บรรลุถึงความบริสุทธิ์ เมื่อจิตบรรลุถึงความบริสุทธิ์ดังนี้แล้ว ก็ทำให้ จิตมีความสุข กายก็มีความสุข เพราะฉะนั้น เมื่อมีอาพาธป่วยไข้ บางอย่าง บังเกิดขึ้น ทางกาย อันเป็นวิสัยที่จะ สงบระงับได้ ด้วยธรรมโอสถ ยาธรรม คือธรรมะ ที่เข้าถึงจิตด้วยปัญญา ก็ย่อมจะระงับ อาพาธความป่วยไข้นั้นได้ โดยฐานะ ดังนี้ เป็นอันรักษาด้วยธรรมโอสถ และธรรมโอสถนี้ก็คือสัจจะคือความจริง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมะ หรือเมื่อพระสาวกนำธรรมะไปแสดง อัน ชี้ให้เห็นสัจจะคือความจริง ของ ขันธ์อายตนะธาตุ อันเป็นที่ตั้งของอาพาธป่วยไข้ทั้งหลาย เมื่อตั้งใจฟัง ให้ได้ความรู้ความเห็นเข้าถึงสัจจะคือความจริง จิตย่อมจะมีความเบิกบาน มีความสุข เมื่อจิตมีความสุขกายก็มีความสุข จึงระงับทุกข์ อันเกิดจากอาพาธป่วยไข้นั้นได้ นี่เป็นธรรมโอสถ ยาธรรม ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงสั่งสอนเอาไว้ ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป